สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลก้อยนะคะ
เซลเมย์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะ มาสักการะบูชาพระแม่ย่าของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
สถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวสุโขทัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเรามาถึงที่ ศาลพระแม่ย่านะคะ ลูกค้าก็ต้องเข้ามา สักการะนะคะ ก็คือซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะเดี๋ยวเชิญด้านในกันเลย
ตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำมันเติมตะเกียงของเรานะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งนะคะทุกคนสามารถจะเอาน้ำมันเติมตะเกียงตรงนี้ค่ะ ไปเติมตะเกียงด้านในได้เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ เชิญด้านในเลย เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ เราจะมาขอพรนะคะ พระแม่ย่ากันนะคะ
เดี๋ยวเราจะเชิญทุกคนนะคะ ไปสักการะพระแม่ย่าด้านในกันเลยนะคะ เชิญทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
มาค่ะ
สำหรับนะคะเราสักการะพระแม่ย่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาดูนะคะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้นะคะเขาให้ดื่มนะคะ หรือเพื่อนๆจะเอาไว้ลูบผมเป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยนะคะ
ค่ะ หรือว่าจะเอาไว้ไปอาบน้ำก็ได้นะคะอันนี้ก็เพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังศาลพระแม่ย่านะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ประดิษฐานเอาไว้นะคะ ถ้าว่าเพื่อนๆนะคะ มาสักการะพระแม่ย่าเสร็จแล้วนะคะ ก็แนะนำให้มาขอพรนะคะ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพา ในส่วนของลูกค้าเพจนะคะ มาอยู่ในส่วนของทุ่งทะเลหลวงนะคะ ที่สุโขทัยเรานะคะ เราจะมีรูปหัวใจเลยอยู่ในส่วนของกลางทะเลเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับรถนะคะ เป็นรถในส่วนของ อีซูซุตัวท็อปสุดเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็น V-Cross ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นรถ V-Cross นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,154,000 นะคะ ตัวนี้ค่ะออกแบบมาได้เรียบหรู แล้วก็ดีไซน์ดูดี เป็นเครื่องยนต์ 3,190 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะกระจังหน้านะคะที่ดูดีดีไซน์มาอย่างสวยหรูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีชุดแต่งให้นะคะ แล้วก็ สวยที่สุดก็คือจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าที่ส่องสว่าง จะส่องสว่างเป็นลำแสงนะคะ จะช่วยให้การมองเห็นได้ดีขึ้นค่ะ และตัวนี้จะมาพร้อมไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้มีให้พร้อมหมดเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตัวล้อนี้นะคะจะเป็นล้ออลลอยขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ดีไซน์ไม่เหมือนใครเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีชุดแต่งให้ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 4 จุดเหมือนกันค่ะ รวมทั้งหมดแล้ว 8 จุดนะคะ
อันนี้เซลเมย์นะคะจะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้รถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถสตาร์ทด้านนอกได้นะคะ ระยะห่างก็ประมาณ 20 เมตรนะคะ ลูกค้านะคะกดล็อกนะคะ 1 ครั้งนะคะ พอกดล็อก 1 ครั้งนะคะ แล้วก็กดนะคะ กดสตาร์ทตัวนี้ค้างเอาไว้นะคะ อันนี้เครื่องยนต์ทำงานนะคะ แต่พอเวลาเราปลดล็อกนะคะ ก็คือเครื่องยนต์นะคะ จะตัดจากการทำงาน เพราะว่าป้องกันความปลอดภัยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะปรับได้ 4 ระดับค่ะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ จะมีตรงตัวปรับอยู่นะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ขึ้นบนลงล่างนะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ถอยหลังตามสรีระนะคะของเราเนาะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ ด้านในตรงฝั่งอันนี้นะคะ จะตัดโทนสีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ก็จะทันสมัยขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เราสามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็สามารถ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะเพื่อนๆ
ตรงนี้นะคะจะเป็นจอในส่วนของNavigator ให้ด้วยนะคะ ขนาดจอจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดเล่นได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแอร์ด้านหลังนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนาะก็คือบางครั้งแอร์ด้านหน้าอาจจะ
มันต้องเป็นอย่างที่ก้อยบอกใช่ไหมที่ถ่ายแบบ
ไม่ใช่อ่ะ
แบบยังไม่เย็นเงี้ยค่ะ
รอบแล้วก็ซูมแบบ
เราจะมีแอร์ด้านหลังให้
มีมิติอย่างที่พี่ตีโอเค
2 ช่องนะคะ เพื่อความเย็นเพิ่มขึ้นสำหรับผู้
ใช่
แค่นั้นเลยก็จบเสร็จแล้วเนี่ย
โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาลูกค้ามาดูในส่วนของเรื่องรถเรียบร้อยแล้วเนาะแถมวิวดีๆที่ทุ่งทะเลหลวงนะคะ ยังไงก็ฝากในส่วนของบริษัทสุโขทัยฮกอันตึงนะคะ ไว้ให้กับลูกค้าเพื่อเป็นการในตัดสินใจดูรถด้วยค่ะสำหรับวันนี้เซลล์หนูขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊าย
บ๊ายบาย